สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ Toyota m y t X สวัสดีครับป๋าครับ
ครับผม
วันนี้นำรถ m y t X สุดที่รักใช้มามือเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้มากี่ปีแล้วครับคันนี้
27 28 ปี
27 28 ปีนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทนลำบากหนักๆมา 27 28 ปีนะป๋า
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกแรก
อ๋อเป็นปลื้ม
ปลื้มนะมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาถึงก็เที่ยงกว่า
เที่ยงกว่าๆตอนนี้ประมาณ5 โมง
ครับผม
เป็นไงบ้างครับใช้เวลา
ได้เลยครับ
ดีนะลองปล่อยมือดิครับ ปล่อยมือดิครับปล่อยมือเลยป๋าโอเคไหม
อืม
เป็นไงครับ ไม่แวะไม่วอกแวกไม่ไวเกินไปนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองยูเทิร์นรถ Toyota Mighty X นะครับคันนี้ไม่ได้ใส่ CAN bus ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ การติดตั้งเนี่ยนะครับลูกค้าหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า เวลายูเทิร์นแล้วพวงมาลัยจะคืนหรือไม่คืนนะฮะมันอยู่ที่ช่วงล่างแต่รถคันนี้ช่วงล่างค่อนข้างดีมากนะครับลองดูนะครับ
เอาท้ายกันนี้ละ
ต้องส่งคันเร่งเลยครับ ส่งคันเร่งนะปล่อยมือเลยครับ ปล่อยเลยครับ เป็นยังไงครับคืนดีเหมือนปกติก่อนมาไหม
จับเลย
นะ
จับเลย
เหมือนเดิมไหมครับป๋าก่อนมา
โอ้ดีกว่าเดิมเยอะ
ดีกว่าเดิมด้วยนะ
ดีกว่าเดิม
โอเคนะครับเจ้าของรถปลื้มเราก็ดีใจนะครับนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปใส่แต่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ